สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ราชินีสุธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้ออกปฏิบัติภารกิจในหลายพื้นที่ และก็ได้มีการสังเกตการจากประชาชน ได้สังเกตเห็นถึงรูปทรงรองเท้าที่ทันสมัย ที่ราชินีสุธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้สวมใส่ออกงาน ข้าพเจ้าจึงอยากจะนำมาให้ได้ชมกัน เพื่อจะเป็นแนวทางแฟชั่นสำหรับสาวๆสมัยใหม่ ไปหานำมาสวมใส่กันบ้าง โดยราชินีสุธิดานั้น พระองค์จะชอบสวมใส่รองเท้ารูปทรงแบบเรียบง่ายสไตล์เรียบหรู อย่างยี่ห้อโมโนโลบลานิก โดยคู่สีเนื้อนี้เป็นรุ่นโซเคส ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไทยบาท และคู่สีเขียวขี้ม้านี้เป็นรุ่น บี บี Pump ราคา เก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ไทยบาท และคู่สีเทานี้ราคา แปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไทยบาท ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสไตล์แฟชั่นของราชินีสุธิดานั้นจะเป็นสไตล์เรียบหรูและดูดี นำเทรนด์แฟชั่นเป็นอย่างมาก ส่วนของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นก็ไม่แพ้กัน เป็นสไตล์สวยหวาน สมเป็นสาวนำสมัยยุคสมัยใหม่จริงๆ โดยในวันนี้สไตล์รองเท้าของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น ก็คือจิมมี่ชูสีดำ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทไทย ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นชอบสไตล์สวยหวานและแบรนด์จิมมี่ชูเป็นอย่างมาก และนอกจากแฟชั่นรองเท้าแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้ายังได้มีข่าวของ South China Morning Post ได้มีการพูดถึงข่าวการกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาฏอีกครั้ง และการกลับมาในครั้งนี้ของเธอ ก็มีข่าวลือเรื่องแผนการขับไล่เธอด้วยเช่นกัน เมื่อพระมหาวชิราลงกรณ์ของไทยในเดือนที่แล้ว พระองค์ได้ออกไปเยี่ยมเยือนและทักทายผู้สนับสนุนหลายพันคน ที่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์ และกล้องก็ได้ซูมไปที่พระองค์ และราชินีสุธิดา พระองค์ยิ้มแย้มแจ่มใสและโบกมือให้กับผู้ที่ถือธง และนอกจากนี้ในฝูงชน ก็ยังมีเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี หลังจากที่เธอกลับมาสู่ราชสำนักอีกครั้ง และเธอก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เกือบหนึ่งปีในการถูกเนรเทศ เนื่องจากความกระด้างกระเดื่องต่อราชินี นับตั้งแต่ที่เธอ กลับมาในเดือนกันยายน เธอก็ได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจยังจังหวัดต่างๆของประเทศไทยมากมาย และนี่ก็เป็นการ พี อาร์ แบบสายฟ้าแลบ ท่ามกลางการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยทั่วประเทศ จากคำกล่าวของนักรัฐศาสตร์ได้กล่าวว่าบทบาทสาธารณะของเจ้าคุณพระสินีนาฏ หรือที่รู้จักกันในชื่อคุณก้อย เธอเป็นที่รักของเยาวชนไทยได้ เพราะเธอยังเด็ก กระฉับกระเฉง สวยงาม ฟิตกระชับ เป็นมิตรและสปอร์ต และการกลับมาของเธอในครั้งนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับอุบาย และแผนการจากพระราชวังอีกครั้ง โดยการคาดการณ์ว่าแผนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากราชินีสุทธิดา เธอเป็นผู้สนับสนุนแผนการทั้งหมดนี้ให้ขับไล่เธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดเรื่องอื้อฉาวที่มีการเผยแพร่ภาพถ่ายของเจ้าคุณพระสินีนาฏหลายพันภาพเมื่อเดือนที่แล้ว ในขณะที่ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเธอนั้นที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเธอนั้นมีประโยชน์ต่อราชสำนัก โดยสถานะของเธอในฐานะมเหสีอีกคนนั้น และนี่ก็เป็นครั้งแรกในเกือบรอบศตวรรษที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านภาพลักษณ์ของราชสำนัก และในขณะที่คนไทยรุ่นใหม่นั้นยังตั้งคำถามเกี่ยวกับความเคารพ อย่างไม่มีเงื่อนไขของสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความต้องการที่กว้างขึ้นสำหรับประชาธิปไตยและความเท่าเทียมกันในประเทศ และสถานะของเธอนั้นไม่เข้ากับค่านิยมทางสังคมของวัยรุ่นในปัจจุบันที่ส่งเสริมการมีคู่สมรสเพียงคนเดียว ความเท่าเทียมกันทางเพศ และอุดมการณ์ของสตรีนิยมในสังคมไทย เมื่อเจ้าคุณพระสินีนาฏถูกปลดออกจากฐานันดรศักดิ์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ก็มีการสงสัยกันเป็นอย่างมากว่าภายในราชสำนักนั้นมีการทำลายชื่อเสียงของเธอ คำประกาศดังกล่าวได้ระบุว่าเธอได้แสดงท่าทีที่หยิ่งผยองและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเสมอหรือเทียบเท่าราชินี เจ้าคุณพระสินีนาฏได้ถูกสันนิษฐานว่าชะตากรรมของเธอนั้นก็คงจะเหมือนกับอดีตภรรยาคนที่สามของพระมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้าจากการถูกเนรเทศ การไม่คำนึงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตสมรสของพระมหาวชิราลงกรณ์นั้น เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไป พระองค์มีคนรักและแต่งงานครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับพระองค์โสม ลูกพี่ลูกน้องของพระองค์และเป็นพระมารดาของลูกสาวคนโต สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชร กิติยาภา และในขณะเดียวกันในเวลานั้น พระมหาวชิราลงกรณ์ก็ได้มีลูกชายกับอดีตนักแสดงหญิง สุจาริณีวัชรวงศ์ ซึ่งมีลูกด้วยกันทั้งหมดห้าคน ในขณะที่พระองค์ยังแต่งงานกับพระองค์โสมอยู่ด้วย สุจาริณีได้แต่งงานกับพระมหาวชิราลงกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และหลังจากนั้นเธอก็ได้หย่าขาดกับพระมหาวชิราลงกรณ์และได้ไปตั้งรกรากอยู่กับลูกชายของเธอทั้งสี่คนในอเมริกา พวกเขาต้องเหินห่างจากราชสำนักและต้องละทิ้งตำแหน่งทั้งหมด เมื่อจักรีวัชรลูกชายคนหนึ่งของพระมหาวชิราลงกรณ์ได้ป่วยด้วยโรคร้ายแรงและได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่นิวยอร์ก เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากพระมหาวชิราลงกรณ์เลย โดยในหนังสือพิมพ์ Daily Mail ของอังกฤษได้รายงานเอาไว้ ลูกสาวคนเล็กของสุจาริณี สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์ยังคงได้อยู่ในราชสำนักและมีความผูกพันกับพระมหาวชิราลงกรณ์ เธอเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์วัย สามสิบสาม ปี และเมื่อเร็วๆนี้ เธอก็ได้ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้สนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศไทย มีการจัดแสดงแฟชั่นโชว์เพื่อล้อเลียนการแสดงแฟชั่นโชว์ของเธอในกรุงเทพอีกด้วย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระมหาวชิราลงกรณ์ก็ได้หย่าขาดกับภรรยาคนที่สาม ท่านหญิงศรีรัตน์สุวดี หลังจากที่คนในครอบครัวของเธอหลายคน ถูกตัดสินในข้อหาฉ้อโกง และดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นการกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งของราชวงศ์ไทย โดยที่ทั้งคู่ได้มีลูกชายหนึ่งคนคือ สมเด็จเจ้าฟ้าชายทีปังกรรัศมีโชติ ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในประเทศเยอรมนี ยังไม่มีความชัดเจนว่าเมื่อใดที่พระมหาวชิราลงกรณ์เริ่มมีความสัมพันธ์กับราชินีสุทธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏ ซึ่งเป็นอดีตแอร์โฮสเตสของการบินไทย และพยาบาลฝึกหัดตามลำดับ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ราชินีสุธิดาได้ทำงานเป็นราชองครักษ์ และในขณะที่เจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น เป็นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การกลับมาอีกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาฏและเหตุผลของการที่ได้กลับมาของเธอนั้น เธอคือเจ้าคุณพระสินีนาฏผู้ไร้ซึ่งมลทินมัวหมอง และเรื่องนี้เองได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในหมู่นักวิจารณ์ ว่านี่คือหลักฐานของการใช้อำนาจในทางที่ผิดของกษัตริย์ กษัตริย์สามารถแต่งตั้งมเหสีได้ โดยถูกเปิดเผยว่าการหายตัวไปของเธอและการพาเธอกลับมานั้น โดยการไปรอรับเธอที่สนามบินด้วยพระองค์เอง และกลับมาที่พักอันหรูหราของกษัตริย์ในเยอรมนี และหลังจากนั้นเขาสามารถส่งเธอไปปฏิบัติภารกิจทั่วประเทศไทยแบบสายฟ้าแลบ เพื่อพยายามกอบกู้ภาพลักษณ์และสร้างความนิยม ราวกับว่าเธอเป็นเพียงส่วนเสริมบารมีของกษัตริย์เพียงเท่านั้น และนี่ก็หมายความว่าจะไม่มีผลที่ตามมาสำหรับพฤติกรรมของกษัตริย์ แต่จะส่งผลร้ายต่อผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์ และผู้ที่เผชิญหน้ากับพระองค์ ความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่ได้รับรองตามกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายไทยไม่ยอมรับการมีภรรยาหลายคน ในขณะที่บทบาททางประวัติศาสตร์ของมเหสี คือการจัดหาทายาท ความเชื่อมโยงทางการเมือง หรือความมั่งคั่งให้กับราชบัลลังก์ แต่บทบาทของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้น คือการสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ให้กว้างขึ้น ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เธอได้ไปปฏิบัติภารกิจในหลายภูมิภาคของประเทศไทย โดยการสวมใส่ผ้าซิ่นของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งท่าทีของเธอนั้นได้รับการยกย่องชื่นชมจากสื่อเป็นอย่างมาก ไม่เพียงเพราะความรู้สึกที่มีสไตล์ และการใส่ใจในรายละเอียดของเธอเพียงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้ความเคารพต่อท้องถิ่นวัฒนธรรมของประเทศไทยอีกด้วย การทัวร์ต่างจังหวัดของเธอนั้นถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะต่อต้านการประท้วงที่เกิดขึ้นในกรุงเทพและพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศไทย ซึ่งนำโดยคนหนุ่มสาวที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ที่มีการปกครองโดยทหารซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับตั้งแต่การสิ้นสุดของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งทำให้ระบอบประชาธิปไตยเต็มรูปแบบในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นอย่างล่าช้า เมื่อเร็วๆนี้ยังได้เห็นพระมหาวชิราลงกรณ์และราชินีเดินเยี่ยมเยียนประชาชนที่สนับสนุนราชวงศ์ โดยประชาชนเหล่านั้นได้สวมชุดสีเหลือง และครั้งนี้เป็นการพำนักอยู่ในประเทศไทยอย่างยาวนานที่สุดนับตั้งแต่พระองค์ขึ้นครองราชย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการชุมนุมเมื่อไม่นานมานี้ในย่านช้อปปิ้งของกรุงเทพ ผู้ประท้วงได้พ่นสีคำพูดที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับกษัตริย์บนท้องถนน รวมถึงยังเรียกเขาว่าเสี่ย ซึ่งมักจะใช้คำนี้กับชายสูงวัยที่ร่ำ รวยที่ทำงานและหาเงินไปในทางที่ผิดศีลธรรม และคำนี้มักจะเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีสถานะเป็นเจ้านายในทางอาชญากรรมอีกด้วย และในทางกลับกันชื่อเสียงของพ่อของชาตินั้นที่พระมหากษัตริย์ภูมิพลพระราชบิดาของพระมหาวชิราลงกรณ์ได้สร้างเอาไว้ และมีความสุขตลอดการครองราชย์เจ็ดสิบปี ครั้นเมื่อเจ้าคุณพระสินีนาฏถูกจับเข้าเรือนจำนั้นแสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจสูงสุดของไทยปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างไม่เหมาะสม ครั้นตอนนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏถูกถอดยศและอ้างว่าเธอนั้นทำผิดกฎของวังดั่งคนรับใช้ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ถูกประกาศว่าเธอนั้นเป็นภรรยา แต่เธอถูกลงโทษเฉกเช่นคนรับใช้และนี่ไม่ใช่การปฏิบัติตามแบบอย่างที่กษัตริย์และสถาบันกษัตริย์สมควรทำ คนไทยหัวก้าวหน้าส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าทำไมพระมหากษัตริย์ของพวกเขาจึงสามารถทำแบบนี้ได้อย่างเปิดเผย และนอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนในฮาเร็มของเขาที่พระราชวังพยายามเก็บเป็นความลับ ราชินีสุธิดากับเจ้าคุณพระสินีนาฏมีการแย่งชิงอำนาจอย่างน่าเกลียด ท่ามกลางวิกฤตการเมืองและภายในราชสำนักนั้นก็เกิดวิกฤตด้วย เช่นกัน ในเดือนที่ผ่านมาผู้สังเกตการอย่างน้อยสองคนของสถาบันกษัตริย์ไทยได้กล่าวว่ามีแผนการใหม่ที่จะโค่นล้มเจ้าคุณพระสินีนาฏจากคนกลุ่มเดิมที่ทำให้เธอตกต่ำเมื่อปีที่แล้ว การกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นเป็นเรื่องที่ขมขื่นของใครบางคน โดยผู้ที่จงรักภักดีของราชินีสุธิดาและสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภามีความเป็นไปได้สูงว่ารูปภาพที่รั่วไหลพันกว่าภาพของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นจะเป็นความพยายามของพวกเขาที่จะทำลายการกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาฏ ในฐานะมเหสีของพระมหาวชิราลงกรณ์ และในโซเชียลมีเดียบรรดาแฟนๆก็ได้มีการติดตามเสื้อผ้าทรงผม และเครื่องประดับของราชินีสุธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏ ซึ่งเครื่องประดับที่พวกเธอสวมใส่นั้นล้วนเป็นของอดีตราชินีและมเหสีในอดีต การแย่งชิงอำนาจที่น่าเกลียดในพระราชวังเนื่องจากชีวิตทางเพศที่ซับซ้อนของกษัตริย์นั้นมีแนวโน้มที่จะแย่ลงในขณะที่ราชินีสุธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นยังคงแข่งขันกันเพื่อสถานะและความสนใจ การอยู่ในเรือนจำของเจ้าคุณพระสินีนาฏนั้นทำให้เกิดความเสียหายทั้งในทางชื่อเสียงและทำ ให้ภาพลักษณ์ของสถาบันกษัตริย์ไทยนั้นแย่ลง มองดูชะตากรรมภรรยาคนที่สามของพระมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีการแข่งขันที่รุนแรงระหว่างผู้หญิงทั้งสองคน และสิ่งนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกและความไม่มั่นคงในวัง แอนดรูได้กล่าวถึงเรื่องนี้ และมันก็เป็นเรื่องที่ยาก และก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะจบลงด้วยดีอย่างไร และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้